Secret of N L P.
ความลับที่เจ็ด ช่างสังเกต ใน nlp มีคำกล่าวว่า จงสร้างความเฉียบคมให้กับประสาทการรับรู้ ทั้งนี้เสาหลักต้นหนึ่งที่ค้ำยันวิชา nlp ก็คือ การที่คนเราจะตระหนักรู้และเข้าใจเกี่ยวกับประสาทการรับรู้ทั้งห้าเป็นอย่างดี ยิ่งคุณไวต่อการรับรู้ทางทวารทั้งห้าของคุณเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น นี่คือความสามารถที่จะเป็นคนช่างสังเกตอย่างสูง ยิ่งคุณสังเกตรู้โลกของคุณมากเท่าไหร่ คุณย่อมสามารถปรับการกระทำและการตอบสนองให้เข้ากันได้เป็นอย่างดีกับสถานการณ์แวดล้อมของคุณ ซึ่งจะส่งผลในการช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้มากขึ้น ความลับก็คือ จงสังเกตทุกสิ่งทุกอย่าง หนึ่ง จงสังเกตว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้นกับคนอื่นๆหรือเปล่า เรียนรู้ที่จะสังเกตว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในการพูดจา น้ำเสียง ภาษา ท่าทาง การแสดงออกทางใบหน้า และพฤติกรรมของเขาหรือเปล่า
พวกมันสอดประสานกันดี หรือมีบางส่วนที่แย้งกันเองหรือเปล่า
สอง ฝึกตัวคุณเองให้กลายเป็นคนที่ตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมและวิธีการสื่อสารของตัวคุณเอง จงหมั่นสังเกตว่าอะไรในตัวคุณ อาจเป็นภาพ เสียง กลิ่น รสชาติ ความรู้สึกสัมผัส หรือความทรงจำเฉพาะบางอย่าง ที่ฉุดให้คุณไปตกอยู่ในสภาวะจิตที่แตกต่าง และตอบสนองต่างกันออกไป สาม จงสังเกตรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในหัวของคุณ จงรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกยังไงอยู่ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกภายนอกของคุณ ถ้าคุณเปลี่ยนเรื่องคิดและเปลี่ยนความรู้สึกที่เป็นอยู่ คุณอาจจะเริ่มสังเกตกับตัวคุณเองก่อนก็ได้ เวลาที่คุณเดินผ่านขอทานคนหนึ่ง บางคราวคุณให้เงินเขา บางคราวคุณไม่ให้ ทำไมล่ะ สภาวะจิตที่แตกต่างนี้มาจากอะไร สองคราวที่ต่างกันนี้ คุณสังเกตทันไหม ว่าคุณมีภาพอะไรในใจที่ต่างกัน แล้วเสียงในหัวเล่าต่างกันไหม ความรู้สึกข้างในเป็นอย่างไร ถ้าคุณไวพอ คุณจะตระหนักว่าสิ่งที่กำลังแสดงอยู่ในใจของคุณในสองคราวจะไม่เหมือนกัน บางทีคุณรู้สึกใจดีอยากให้ บางทีคุณรู้สึกเฉยๆ เชื่อเถอะว่าภาพในใจ เสียงในหัวที่ได้ยิน หรือความรู้สึกสัมผัสที่ข้างใน องค์ประกอบพวกนี้จะไม่เหมือนกัน ถ้าคุณล่วงรู้พวกมันได้ทัน คุณจะสามารถควบคุมการเลือกหรือการตอบสนองของคุณได้ เมื่อเร็วๆนี้ ผมพบหญิงแม่ลูกสองเข้ามาขอความช่วยเหลือ แต่เธอพูดว่า ขอรบกวนนิดนึงเถอะค่ะ ไม่ได้มาขอเงินหรอก แต่ฉันและลูกหิวข้าวเหลือเกิน ช่วยพาไปกินข้าวด้วย คุณเห็นไหมว่าเธอสื่อสารถึงสิ่งที่เธอต้องการอย่างชัดเจน เอาล่ะ คำถามก็คือ แล้วอารมณ์เมตตาของผมจะถูกฉุดเรียกขึ้นมาได้สำเร็จหรือเปล่า ผมมองไปเห็นภาพเด็กตาดำๆสองคน และคำว่าหิวข้าวเหลือเกิน ไปฉุดเอาความรู้สึกว่าตอนที่ผมหิวข้าวเหลือเกิน มันจะรู้สึกยังไง และแล้วผมก็เข้าสู่สภาวะจิตแห่งเมตตาธรรมอย่างฉับพลัน ผมจึงเลือกตอบสนองที่จะพาสามแม่ลูกเข้าร้านอาหาร สั่งอาหาร จ่ายตังค์ แล้วจากไป ทว่าในบางครั้งที่ผมเดินผ่านขอทานสักคนที่ยกมือไหว้ บางทีผมก็เดินผ่านไปเฉยๆ เพราะว่าผมไม่ได้มีสภาวะจิตที่สอดคล้องจะให้ทานในตอนนั้น คุณอาจคิดว่า แล้วเอาออกมาเล่าทำไม มันไม่ใช่ว่าผมได้ทำถูกหรือทำผิด แต่มันเกี่ยวกับคำว่า คนเราทุกคนไม่ค่อยสังเกตว่าการตัดสินใจเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไร มันออกมาจากสภาวะจิตในแต่ละขณะเป็นอย่างมาก ถ้าคุณไวกว่า คุณกำลังเห็นภาพอะไรในใจ เสียงอะไร กลิ่นอะไร รู้สึกสัมผัสอะไรในใจ หรือนึกประวัติไปถึงเรื่องอะไร คุณจะรู้ว่าคุณกำลังมีสภาวะจิตนั้นๆได้อย่างไร จากนั้นจงตั้งสติแล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันมีสติรู้ตัวดีเป็นอย่างดี เอาล่ะ ฉันต้องการจะทำอะไร ฉันไม่ต้องการจะทำอะไร ผมสังเกตว่าบางทีผมซื้อของโดยไม่ได้ตั้งใจ จู่ๆเดินผ่านแล้วก็ซื้อ นี่ก็เช่นกัน มันคืออะไรเล่าที่ผลักดันให้ผมซื้อราวกับเดินละเมอ ผมหมายความว่าผมไม่ได้มีสติรู้ตัวนักหรอกกับการซื้อ บางครั้ง พอกลับถึงบ้าน ผมก็ไม่ได้สนใจใยดีมันอีกต่อไปด้วยซ้ำ ฉะนั้น nlp จะสอนให้คนเราสังเกตถึงระดับว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นที่ข้างในหัวของคุณ ซึ่งยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ คุณจะควบคุมพฤติกรรมการตอบสนองของคุณได้มากเท่านั้น ระยะหลังมานี้ ผมให้คุณค่ากับการไปออกกำลังกายค่อนข้างมาก ฉะนั้นถ้าวันไหนผมเกิดความรู้สึกว่าผมไม่ได้ไปออกกำลังกาย ผมจะสังเกตว่าผมเห็นภาพอะไรในใจ ได้ยินเสียงอะไรในหัว มันพูดว่าอะไร หรือมันรู้สึกยังไงอยู่ จากนั้นผมเพียงจงใจที่จะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ในใจ แล้วในชั่วพริบตา ผมมักเปลี่ยนใจที่จะไปออกกำลังกายแทบจะทันที มันใช้เวลาน้อยมาก ขอสมมุติว่า คุณเป็นคนหนุ่มโสด แล้วคุณได้พบเห็นสาวสวยคนหนึ่ง ความคิดแรกของคุณก็คือ อืม ถ้าได้คบเป็นแฟนคงจะแจ๋ว หรืออย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก็ยังดี ทันใดคุณได้สร้างภาพในใจของความสุขขึ้นมาแล้ว แต่คุณก็รู้ว่าคุณไม่มีทางเข้าหาไปทำความรู้จักตอนนี้ คุณอาจจะได้ไม่พบเธออีกก็ได้ ฉะนั้น ใจหนึ่งคุณอยากเข้าไปแนะนำตัวกับเธอ แต่แล้วมันก็เกิดภาพหนึ่งในใจขึ้นมา มันเป็นภาพของตัวคุณเองที่น่าอับอายจากการถูกปฏิเสธ คุณอาจได้ยินเสียงในหัวพูดว่า อย่าหาเรื่องเลยเรา อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว คุณเห็นไหมว่า ถ้ามันมีภาพและเสียงอย่างนี้ในใจของคุณ แล้วมันจะสร้างสภาวะจิตเช่นไร มันจะปลุกใจให้คุณเข้าไปพูดอะไรสักหน่อยกับเธอหรือเปล่า ไม่มีทาง ไอ้สภาวะจิตแบบนี้ nlp เรียกมันว่า Unresourceful State หรือสภาวะจิตที่คนเรารู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ฉะนั้นถ้าคุณไวพอที่จะสังเกตรู้ว่ามันมีภาพอะไร เสียงอะไร ความรู้สึกยังไงในใจของคุณ คุณย่อมรู้ว่าทำไมคุณจึงถูกยับยั้งไว้ ในคราวนี้คุณก็ต้องสร้างในใจใหม่ เช่น ภาพของตัวคุณที่จะน่าอายในระดับที่น้อยมาก เมื่อเทียบกับภาพเดิม มันเป็นภาพที่คุณทนได้อย่างสบาย จากนั้นสร้างภาพในใจเพิ่มว่ามันจะวิเศษยังไง ถ้าเธอก็คุยกับคุณดีๆ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวจนเกินไป จากนั้นเปลี่ยนเสียงในหัวเป็นว่า ฉันเป็นมิตร ฉันเป็นคนดี และฉันอยากมีความสุข สมมุติว่าคุณทำแบบนี้ในใจแล้วก็ สภาวะจิตที่ไร้พลังของคุณย่อมตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ คุณได้เปลี่ยนไปสู่สภาวะจิตที่เรียกว่า resourceful state หรือสภาวะจิตที่รู้สึกว่าตนสามารถทำอะไรอะไรได้ มันเป็นสภาวะจิตที่มีพลัง และด้วยสภาวะจิตแบบนี้กับภาพในใจที่ดีกว่าเดิม คุณจะมีโอกาสมากขึ้นที่จะเดินเข้าไปแนะนำตัว และทำความรู้จักกับเธอ ฉะนั้นจากฉากเหตุการณ์แรกที่คุณคิดว่าไม่มีทางเลือกอะไรเลย ในฉากที่สอง คุณจะมีทางเลือกมากขึ้น และโปรดจงจำไว้ว่า การมีทางเลือกย่อมดีกว่าการไม่มีทางเลือก หลังจากที่คุณอยู่ในสภาวะจิตที่เปี่ยมพลังแล้ว แม้นว่าคุณจะตัดสินใจที่จะเฉยๆเสีย นั่นก็ยังเป็นทางเลือกของคุณอยู่ดี มันแล้วแต่คุณ นี่ทำให้ผมนึกถึงหลานชายแท้ๆของผมที่ชื่ออาทิตย์ นักเรียนม.ปลายเมื่อยี่สิบปีก่อน เขาได้พบเห็นนักเรียนหญิงม.ปลายคนหนึ่งเข้าโดยความบังเอิญ แทนที่จะปล่อยให้มันผ่านไปตลอดกาล เขาถูกผลักดันจากความรู้สึกภายในอันแรงกล้าที่จะเข้าไปแนะนำตัวและขอคบเป็นเพื่อนทันที และมันได้รับการตอบสนองในเชิงบวกทันทีกลับมาเสียด้วย ทั้งคู่คบหากันเป็นแฟนนับสิบปี แล้วลงเอยด้วยการแต่งงานอย่างมีความสุข แถมยังมีบุตรชายและบุตรสาวที่น่ารักอีกด้วย ผมจะวกไปยังเรื่องความร่ำรวยและความสำเร็จทางหน้าที่การงาน หรือเรื่องธุรกิจบ้าง บางครั้งที่มันยากที่ผู้คนจะร่ำรวย ก็เพราะว่าเขามีภาพในใจของความร่ำรวยที่ไม่ก่อให้เกิดสภาวะจิตใจที่ให้พลัง คนบางคนพอได้ยินคำว่าความมั่งคั่งร่ำรวย เขาเห็นภาพในใจของการตรากตรำทำงานหนัก ภาพของการที่เขาอดไปทำสิ่งที่เขาชอบ ภาพของการทำงานหนักและยาวนาน ภาพของการนอนน้อย โปรดระลึกไว้ว่าเวลาที่ผมพูดถึงภาพในใจ ผมยังหมายถึงเสียงหรืออะไรก็ตามในใจของเขาด้วย แต่มันยากที่เขาจะจับได้ว่ามันมีภาพพวกนั้นในใจ นี่ต่างหากที่ก่อให้เกิดอารมณ์ที่ต่อต้าน เขาจึงพูดออกมาว่า ผมไม่เห็นจะอยากรวยเลย อันตัวผมนั้นผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก ถ้าใครจะไม่อยากรวย ทว่าอย่างน้อยก็สมควรจะต้องรู้ด้วยว่ามันเป็นเพราะอะไร คุณอาจถามแล้วว่าภาพในใจพวกนั้นมาจากไหน ที่จริงมันไม่สำคัญนักว่ามันมาจากไหน วงเล็บถ้ารู้ได้ก็ดี ที่สำคัญคือมันโผล่มาในใจของเขาอยู่เรื่อยน่ะสิ ฉะนั้นถ้ามันเป็นความปรารถนาที่แท้จริงที่จะไม่รวยก็แล้วไปเถอะ แต่ถ้านี่คือการไม่รู้ตัว มันเท่ากับว่าเขาไม่มีทางเลือก เพราะว่าภาพในใจได้เลือกไปแล้วว่าจะไม่เอา สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ ถ้าเกิดมันกลับตาลปัตรเป็นว่าเขาอยากรวยแต่ไม่รู้ถึงเบื้องหลังการยับยั้งนี้แล้วก็ มันย่อมน่าเสียดาย ฉะนั้น nlp เสนอทางเลือกที่คนเราจะเข้าไปปรับเปลี่ยนสภาพในใจ หรือทุกสิ่งในใจได้ นี่คือความมหัศจรรย์ของ nlp มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ก็แค่รู้ทันว่าภาพเดิมคือภาพอะไร แล้วหลับตาลง ใช้จิตสั่งเปลี่ยนภาพมันดื้อๆ มันก็แค่นั้นจริงๆ พอภาพในใจเปลี่ยน ความรู้สึกข้างในก็เปลี่ยนไปด้วย ฉะนั้นจงสร้างภาพในใจด้วยจินตนาการอันสร้างสรรค์เถิด นี่มันก็ทำนองเดียวกันกับการทำงานหรือการทำธุรกิจ คุณมีภาพ เสียง กลิ่น รส และความรู้สึกอะไรกับมันในใจเล่า คุณเคยสังเกตไหม โปรดทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากข้างในนั่นแหละ ที่ถ้าไม่ปลุกใจก็จะยับยั้งคุณ จงปรับเปลี่ยนมันถ้าคุณต้องการรู้สึกกับมันให้ต่างออกไป นี่จะส่งผลกับธุรกิจหรืองานของคุณ มันสำคัญครับ ฉะนั้นยิ่งคุณเป็นคนช่างสังเกตได้มากเท่าไหร่ คุณจะเกิดความยืดหยุ่นทางพฤติกรรม และเลือกได้ จงหมั่นสังเกตผู้คนที่แวดล้อมตัวคุณด้วย แล้วคุณจะเข้าใจคนเราได้มากขึ้นอย่างมหาศาล เพราะว่าคนเราแต่ละคนล้วนทำอะไรบางอย่างในใจของเขาเหมือนอย่างที่คุณทำ คนเราล้วนแสดงออกทางใบหน้าอย่างเหมือนที่อย่างที่คุณทำ คนเราล้วนสื่อสารอยู่ตลอดเวลาเหมือนอย่างที่คุณทำ ความลับก็คือจงสังเกตทุกสิ่งทุกอย่าง การทึกทักโดยคิดเองเออเองว่าสิ่งต่างๆจะต้องเป็นไปอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆ จะจำกัดทางเลือกและความเป็นไปได้ของคุณ วิธีดีๆที่จะตอบโต้กับอาการนี้คือ การตระหนักว่ามันย่อมมีทางเลือกเสมอในแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จงวางตัวคุณไว้ที่จะเป็นต้นเหตุของผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ไม่ใช่เหยื่อของผลลัพธ์ที่ไม่ต้องการ การคอยมองหาทางเลือกหรือความเป็นไปได้หมายความว่าคุณจะจดจ่อหรือแน่วแน่กับวันนี้และอนาคต วงเล็บไม่ใช่กับอดีต และเข้ารับผิดชอบต่อความสำเร็จของคุณ ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ โปรดติดตาม อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ